สวัสดีค่ะทุกคนไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ต้าวแฝดมาด้วย ต้าวเพชรต้าวพลอยมาด้วยนะคะ คุณอ่ะ อืม เออวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะวันนี้อำเภอเมืองนะคะจังหวัดมหาสารคามพระเอกจำทายเจ้าคือบวมแท้ เจ้าไปเห็นยังไหม
เอาไม่เอาก็ไม่เอา
อ่ะโอ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาได้ไงยายเอานี่เนี่ย ไงยายได้แล้วอ่ะ
ต้องเอาทุกคนไม่เอาก็
ใครมาใครมาใครมานี่แจ็คกี้มา
สวัสดีค่ะโอ้ยคนสวยได้แป้งขายหรือยังคะ จามไม่มีไม่มีจาม อันก็เห็นคลิปมันตัวกันแม้ว่าจามมาแม้โอ้ย
วันนี้หนูจะไปไหน
นุกว่าละคะ เออ
ไปหาแจ็คกี้
ว่าน่ะเฮ้ยหาแจ็คกี้ล่ะคะ
แล้วก็ไปหาวันนี้หนูไปหาหาญาติแตน
หายาแตนเนอะเออ มาจริงๆเหรอคะ
ใครมาพี่โฟกมา
เอาคนหล่อก็มาตัวนี้ ครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไร
ไปไหนคะ
ข้าวต้มโอ้ข้าวต้มพัดข้าวต้ม
โอ้ยลูกขยันนี่จาม
หมู
จามไปแล้ว
นี่จ้ะ
ไม่มี ไม่มีจาม
ใครอ้อนยาย
ไม่มีเลย
ใครอ้อนคุณย่า
ไม่เห็นเลยค่ะ
ใครอ้อนคุณย่าเนาะ
ไม่เห็นจาม
ใครอ้อนคุณย่าเนาะวันนี้น้องหมามาด้วยนะ
จามไปแล้ว
วันนี้น้องหมามาด้วยสองตัวเลย มีบุญมีคุณมาสองตัวเลย ใช่สองตัวเลย
ฮะ
เอาเอามีบุญมีคุณมาสองตัวเลย
เหรอ
เออ
ก็ดีตัว ฮะ ไปไหนคะจะไปไหนคะไปไหนไปไหนคะสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ เอา ไปแล้วรอน้ำห้อง ลูกไส้ข่อยมาพี่น้อง
คนนอกใจบ่